การเชื่อมต่อหน้าจอ 11 นิ้วใน Nissan TERRA สิ่งที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ ตัว Android TV นะคะ TV Stick เป็นกล่องสีส้มๆนะคะ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยรีโมทค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เลย มี stick นะคะ ข้างในค่ะ นี่ ก็จะมีสายใช้ต่อนะคะ ส่วนตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi นะคะ เราจะใช้โทรศัพท์ หรือว่าใช้ตัวเป็นระบบคาอินเทอร์เน็ต ซึ่งสยามนิสสันกรุงไทยของเราได้มีการแถมให้ลูกค้าเป็นพิเศษที่เดียวเลยนะคะ งั้นเรามาเสียบช่อง HDMI กันค่ะ นุกจะนำสายนะคะ มาเสียบตรงช่อง HDMI ตรงนี้ค่ะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการ กระจาย ไฟฟ้านะคะ คือให้พลังงานเขาค่ะ เราจะนำ ตัวนี้ใส่เข้าไปในกล่องได้เลย ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราเปิดจอนะคะ และสตาร์ทรถค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา setting หน้าจอกันนะคะ กดเป็นภาษาไทยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเลื่อนเป็น ไทยนะคะ แล้วก็ข้ามไปค่ะ ทีนี้เราจะมาเลือกเครือข่ายในการเชื่อมต่อสัญญาณ โดยรอบนี้นะคะ นุกจะใช้โทรศัพท์ของนุกค่ะ เชื่อมต่อสัญญาณนะคะ โดยการตั้งค่าตัวนี้เปิด Hotspot ส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็อนุญาตให้ผู้อื่นเข้าร่วมค่ะ ชื่อโทรศัพท์นุกจะชื่อคิวนะคะ กดเข้าไปค่ะ ต่อไปเราจะป้อนรหัสผ่านนะคะ ซึ่ง เราจะเลื่อนตามเมนูตรงข้างล่างไป เมื่อเรากรอกรหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลื่อนลูกศรมาตรงนี้นะคะ กด Enter ค่ะ รอสักครู่นะคะ เพื่อทำให้ตัวจอ 11 นิ้วเชื่อมกับโทรศัพท์เรา เมื่อเราเชื่อมต่อสัญญาณแล้วนะคะ หน้าจอของเราจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ในกรณีถ้าลูกค้านะคะ ต้องการที่จะดู Netflix ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะกรอกอีเมล รหัสสมาชิกเข้าไปในนี้ได้เลยค่ะ หรือจะเป็น Disney Plus นะคะ เราก็จะสามารถที่จะโหลดแอปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แต่นกจะพามาดู YouTube นะคะ โอเค รอสักครู่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ YouTube แล้วค่ะ แต่เราต้องการจะใช้ เป็นระบบคำสั่งเสียงนะคะ สังเกตดูในรีโมทค่ะ ตรงนี้มันจะมีปุ่มนะคะ เรากดปุ่มค้างค่ะ Money Money ลาลิสา เราก็กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อแล้วนะคะ เสียงก็จะไม่ขึ้นตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องไปกดเสียงอยู่ที่หน้าจอเลยค่ะ เราสามารถเพิ่มเสียงได้จากรีโมทด้วยนะคะ โอเคค่ะ ในการเชื่อมต่อหน้าจอ 11 นิ้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ